สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ดูการกู้ฮิตาชิครับ โดยใช้ โกเบโก้ SK 200 รุ่นซูเปอร์ มักเอกซูเปอร์นะพี่น้อง ฮิตาชิ อ่ะ เดี๋ยวกดบันท้าย อ่ะ ไม่ได้ครับไม่ได้ จะล้วงไปเอาแท็กครับ โอเคมุดไปหลายๆ โอเคโอเค โอเค โอเคเด้อแช่ไว้หันแหละ แช่ไว้ก่อนแบง เดี๋ยวติดเครื่องฮิตาชิก่อนครับพี่น้อง อยู่แล้วอยู่แล้ว ติดเครื่องในบอลาคุณอา ติดเครื่องเปิดไฟเลย มันอยู่แล้วกดอยู่แล้ว ติดบ่เอา โอ้ติดแล้วพี่น้องติด ยกแล้วครับยก กดไว้เด้อ แบ่งกดไว้ เดี๋ยวจะสวิง เดี๋ยวฮิตาชิกดตัวเองด้วยครับ มันลึกครับโอ้โกยเลนออกก่อน อยู่ในท่าเอียงครับ กดเลย กด โอเคโอเค โอ้มันไม่มีไม้รองครับพี่น้องต้องหาไม้ก่อน เดี๋ยว เอาแขนไปอีก เออ เดี๋ยว เอาเข้ามาเข้ามา นมเอาใกล้ๆเนี่ย เอาเข้ามาอีก เอาเข้ามาในน้ำเลย กดตรงนั้นแหละ โอเคโอเค แทงเลยแทงเลย โอเคแทงเลย โอเคกดเลย กดเลย กดเลย โอเค เอาแช่ไว้ก่อน อยู่เฉยๆก่อน อ่ะพี่น้องดูครับ โอ้ บัญชาการโดยสิงห์หนุ่มหำหดเลยพี่น้องเมื่อกี้
เราเหยียบคือมันยกสุดแล้วไงป๋าคือรถมันต่ำใช่ไหมล่ะไม่พ้นไง
ใช่ยังได้อยู่
โอ้ คันแม่นเอาท่อนไม้นั้นมาจบเลยเนาะ เอาท่อนไม้มาห้องๆ นี่เลย เมื่อกี้กดได้เลย นี่ได้แล้วพี่น้อง บาลานซ์แล้วครับนะ โอ้ บ่อนี้บ่อเก่าบ่อแก่พี่น้อง อ่ะ โอ้ นี่แทงมิดเลยพี่น้องนี่
ก็ลองหน้ารถ หน้ารถเสร็จแล้วก็เราก็เดินเหยียบเลย เหยียบแล้วก็สวิงแล้วก็
ดีครับ มีต้นอยู่ตรงนี้พอดี จะรองข้างหน้าครับ ได้บ่ล่ะ นี่มิดเลนนะพี่น้อง ขี้สิก ใหญ่โพดวะ <laughs> มันติดราง ขึ้นได้ไหมน้องนะ คือตอนนี้ค้ำไว้แล้ว เราก็จะเอาไม้วางข้างหน้า และให้เดินมาแล้วก็ดึงขึ้นครับ
เอ๊ะ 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 มาเอ๊ะ เอามาเอ๊ะ เอ๊ะ เอามาเอ๊ะก่อน
ดันมาเลยหัวหน้า ดันมาเลย ดันง่ามเลย เออ เอาข้างนู้นเข้าดิ นม เอาฝั่งนู้นเข้าดีกว่า มันง่าย เออ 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 <laughs> เอาอันยาวเข้ามาพอแล้ว ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง นี่สระนี่น่าจะ 20 ปีแล้ว อ๋อ เอาจังใดก็ได้ดันมาโลดหัวหน้า <laughs> นี่ อ่ะกดไป ไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่น้อง แต่ก็ไม่เป็นไรครับรถไม่เป็นไรปกติเดี๋ยวจะลอง แล้วก็ กลับตัวดึงขึ้นครับสบายมาก ห่วย เอาดินมาเห็นหยังหัวหน้า <laughs> สิลงมาบ่ ลงมาได้เด้ <laughs> อ๋อเพิ่นกบ มันต้องดันเข้าไปอีกเนาะไม่นะ เอานี่บ่เอานี่บ่เอาไม้นี่บ่เนี่ย <laughs> กลางคืนก็ทำงานยากหน่อย <laughs> กบเห็นหยังเอา เอากดลงไป เฮ้ย เพื่อจะเหยียบนะครับ กดลงกดลง กดลงเลยเอากดลงเลย ให้มันอยู่ใต้ตมนะ รถเครื่องยังติดทุกอย่างโอเคครับนะ <laughs> บัญชาการโดยสิงห์หนุ่มการโยธาครับ อ่ะมุดมาครับพี่น้องมุด โอเค เอาบุ้งกี๋ไหม เอาบุ้งกี๋กด อย่าเอาปีกกดหัวหน้า โอ้ มันใหญ่โพดครับ กิ่งไม้ใหญ่ เพราะว่าเราจะเอาไม้รองครับ รองแทร็กแล้วก็จะดึง จะยกอาร์มนี่ครับนะ กับบุ้งกี๋ แล้วก็สวิงไปด้านโน้นก็จะดึงครับ โอ้ ดูอีกมุมหนึ่งพี่น้อง อ่ะ โกเบโก้ดึงมาครับ บักเอก เอาดินแข็งมาครับ โอ้ 15 นาทีพี่น้อง ยาวมากครับ เดี๋ยวชมคลิปต่อไปนะ น่าจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่นะ จบ อ่ะ เดี๋ยวตามตอนต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ โอ้